สวัสดีครับ มาพบกับผม B-Boy Channel นะครับผมนะ รีวิววันสงกรานต์นะครับผม ร้อนมากๆนะครับ มันร้อนแบบมันร้อนเหี้ยๆคือวันคือในทุกๆวันมันคือ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า องศาในแต่ละวันที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้อะ คืออยู่บนบ้านไม่ได้ทำงานก็ร้อนคืออะไรคือมันแทบจะไม่ไหวอะครับ คือต้องการเล่นน้ำสงกรานต์มากๆ ร้อนแทบตายบ้าเออเป็นบ้าเลย ต้องบอกตามตรงว่าผมเหงามากๆนะด้วยความที่ เออผมโสดฮะแล้ว ผมก็ไม่รู้จะไปไหนใช่เออ ช่วงปิดเทอมก็ไม่ได้ค่อยได้เจอเพื่อนนะมีก็ มีเจอเพื่อนก็เพื่อนที่สนิทแต่คือมันก็ไม่ได้ไปพบปะกับใครเนาะอืมแต่ละคนก็ บ้านอยู่ต่างอำเภอกันอะไรเงี้ยเปิดเทอมมันถึงจะกลับมาเจอกันอีกรอบนึงเออเที่ยวก็ไม่ได้ไปเที่ยวสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันใช่มันเลยทำให้ผมเหงามากๆแล้วก็อยากไปเจอผู้คนด้วยแล้ววันสงกรานต์เนี่ยมันคือ ช่วงเวลาที่เราเหงาแล้วมันก็ใกล้ที่สุดไงมันเลยทำให้เราอ่ะอยากไปเที่ยววันสงกรานต์ทวีคูณขึ้นอีกเพราะว่าเราจะได้ไปเจอผู้คนเยอะแยะจริงๆ นะครับผมนะบางทีเราอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าแล้วก็เดินเล่นน้ำด้วยกันก็ได้นะครับผมเออเราก็ได้ให้เพื่อนเก่ากับเพื่อนใหม่เนี่ยทำความรู้จักกันด้วย บอกตามตรงว่ารอทุกวันนับวันรอแล้วพอถึง วันสงกรานต์ก็นับอีกว่าเมื่อไหร่จะเย็นเพราะช่วงเย็นมันจะเป็นช่วงเวลาที่คลึกครื้น มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมันอืมมัน ก็วันแรกมีโอกาสนะเออเดินเล่นไปแล้วก็ได้เจอเพื่อนเพื่อนเก่ามันเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่อยู่มอต้นมีเจอกันปะปายทักหาอะไรกันปะปายนะครับผม ก็มีโอกาสได้เจออีก อืมแล้วก็เดินเล่นน้ำด้วยกัน แน่นอนว่าช่วงสงกรานต์นะครับมันคือช่วงเดือนที่มันต้องใช้จ่ายอะไรไร้สาระอีกมากมายนะครับผม เอ่ออย่างอย่างเช่นเอ่อค่าแป้งนะค่าแป้งนี่สำคัญมากนะครับใครที่เล่นฉีดน้ำเล่นน้ำมันต้องมีค่าน้ำค่าปืนฉีดน้ำอะไรเงี้ยค่าน้ำไม่สำคัญเดี๋ยวขอเติมในงานได้แต่ค่าปืนฉีดน้ำนี่ก็อีกเรื่องแต่ตัวผมเล่นแป้งไงเพราะฉะนั้น แป้งจะหมดเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ซื้อแป้งเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นเรื่องค่ากิน แล้วก็ เรื่องค่ากินด้วยความที่มันเป็นวันหยุดมันคงไม่ได้มีตังไหลรินเข้ามาเนาะเป็นค่ากินค่าอยู่อะไรอีก แน่นอนว่าวันหนึ่งมึงไม่มีทางแบบแค่ค่ากินข้าวสามมื้ออะหกสิบบาท ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบบาทแค่นี้ก็ ร้อยแปดสิบ สองร้อยละอะตีไปสองร้อย แค่ค่าข้าวก็สองร้อยแล้วเออไหนจะค่าแป้ง อันนี้สำคัญค่าแป้งสำหรับกูมากเลย ถุงเล็กสี่สิบบาทฮะผมโดนโกงฮะซื้อไปพอซื้อร้านถัดไปอ่าเหี้ยไม่ใช่นี่ว่ะ <laughs> จริงๆมันไม่เชิงโกงนะเพราะก่อนหน้านี้เราก็เจอร้านนี้มาแล้วไงแต่แค่ร้านเนี้ยมันจำนวนสี่สิบบาทใช่ไหมแต่มันก็เยอะกว่าร้านที่เราซื้อสิบบาทเออแต่ว่าพอไปร้านถัดไปอะครับ มันจำนวนเท่าร้านที่เราซื้อสี่สิบบาท แต่ มันราคายี่สิบบาท มันก็เลย รู้สึกเครียดกับตัวเองมากๆนะครับผม เมื่อก่อนผมเล่นการ์ดครับ ผมเลยเอาถุงซิปที่ผมใช้ใส่การ์ดอะ มาลองใส่ โทรศัพท์ดูเผื่อใช้ได้อืมไม่ต้องใช้ไอ้ปลอกโทรศัพท์กันน้ำหรอก ด้วยความโง่และความสะเพร่าครับน้ำเข้าเต็มเลยจน โทรศัพท์ช็อตเออช็อตแล้วก็พังไปเลย ตอนนี้ แทนที่เราอ่ะจะซื้อ โทรศัพท์ที่มันสเกลสูงๆตอนเปิดเทอมอะครับ ก็ต้องกลับมาซื้อโทรศัพท์ที่ราคา soft กว่านั้นแต่ว่าดีกว่าเครื่องเก่าเออ ใช่ครับ อันนี้ไม่ขอเล่าดีกว่า อันนี้ไม่เล่าอันนี้ไม่เล่า เอ่อมันจะไม่เชิงแล้วกันเอาจริงๆวันสุดท้ายที่ผมหมายถึงไม่ใช่วันไหลนะวันสุดท้ายที่ผมหมายถึงคือวันตามปฏิทินนะครับมันจะแย่ตลอดเลยแต่ว่าวันไหล ที่ผมไปมาเมื่อคืนก็ค่อนข้าง สนุกนะครับโปรดส่งใครมารักฉันที มาถึงการให้คะแนน ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ มันเทียบไม่ได้หรอกระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วเนาะปัญหาของสงกรานต์ปีที่แล้วอ่ะมันค่อนข้างน่าเบื่อแต่ปัญหาของสงกรานต์ปีนี้มันก็เป็นคอนเทนต์ชีวิตที่ ค่อนข้างมันมันเกิดเรื่องราวหลายอย่าง ย้อนดูมันก็สนุก ใช่ครับตอนนี้ก็จะกลับมาลงคลิปได้ตามปกติแล้วนะที่หายไปเพราะว่าโทรศัพท์พัง เนี่ยหลักฐานนะพังมาแล้วฮะ ผมเลยไม่ได้ลงคลิป แล้วผมอะได้อัดคลิปทิ้งเอาไว้นะครับผมคือรีวิวไอไอซีรีส์ปรสิตอะอืมแต่มันไม่เชิงรีวิวเป็นความรู้สึก ความรู้สึกตอนดูมากกว่า อันนั้นไม่ได้ให้คะแนน เพราะว่าหนังมันน่าเบื่อแล้วเราดูไม่จบ แต่เราก็มานั่งพูดคุย มาพูดคุยกันอืมแต่ว่าก็ไม่อัดแล้วปล่อยแม่ง <laughs> ช่างแม่งเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ โอเคทุกคนตอนนี้กูจะนอนแล้ว เฮ้ย ในขณะที่คืนนี้กูกำลังเหงาเปล่าเปลี่ยวอยู่ หลายๆคน พื้นที่ใกล้ๆเขาก็จะมีวันไหลของเขานะครับ แต่ตอนนี้ เอ่อ จังหวัดกูในตัวเมืองนะฮะ วันไหลไม่มีแล้วนะจ๊ะ อืม มีใกล้ๆก็ต่างอำเภอเลย ซึ่งไอ้เหี้ยกูคงปั่นจักรยานไปไหวหรอกไอ้สัตว์ คือทุกวันนี้กูทำงานปิดเทอมกูยังต้องปั่นจักรยานไปเลย เฮ้ย โอเคทุกคนไว้เจอกันนะ